เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของอาตมาพระสุชาติสุเมโทของวัดหมกแถว
อ่ะต่อไปครับจะเป็น
ซึ่งวันนี้ก็ เป็นการมอบทุนของท่านพระครูอุเทศธรรมประจักษ์ท่านเจ้าวาดวัดหมกแถว นะ ท่านเจ้าคณะตำบลหมกแถวหลุมข้าวอำเภอหนองขยางจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งวันนี้ โรงเรียนหนองขยางก็ได้จัด
ค่ะ
ได้กัด
อ่าอันดับแรกนะคะเด็กชายวา
ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็
วายุเชื้อกิ่ง
ท่านเจ้าอาวาสก็ได้มอบทุนการศึกษา
ชั้นอนุบาลสอง
ให้กับนักเรียนเรียนดีแต่ยากจน นะก็
ต่อไปเด็กหญิง
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามนะเป็นครั้งที่สามแล้วของ
กัญญกรหงห้วยรอบชั้นอนุบาลสามค่ะ
ท่านเจ้าวาดวัดหมกแถวเราคือท่านพระครูอุเทศธรรมประจักษ์ วันนี้ก็มีนักเรียนได้เข้ามา
เด็กหญิงธีรวรรณสุจารีชั้นป หนึ่งค่ะ
ยี่สิบ ทุนด้วยกัน ซึ่งก็จะแบ่งนะเป็นเจ้าวาดซึ่งก็จะมีเจ้าวาด นะคือ
เด็กหญิงชนิการพาจวงชั้นป
ท่าน
หนึ่ง
ประหลัดกมลกตปุญโญนะมอบ ทุนด้วยเจ้าค่ะ
เด็กหญิงกนิกาเมืองช้างชั้นป สองทับหนึ่งค่ะ เด็กหญิงพัชราพรประกอบเกียรติการชั้นปสองทับสอง
ซึ่งการมอบทุนของท่านพระครูอุเทศธรรมประจักษ์ก็จะมอบ ด้วยกันทุกปีนะ
นักเรียนที่รับทุนแล้วนะครับขอให้กลับไปนั่งที่เดิม
เพื่อเป็นการ
เด็ก
ครับ
สนับสนุน
หญิงศรีนภาป่วงสูงชั้นปสามค่ะ
ให้กับญาติโยม นะ แล้วก็ เป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระ กับ
เด็กหญิงอภิญญาเพ็งสวยชั้นปสี่ค่ะ
ครอบครัวที่เรียนดีแต่ยากจน
เด็กหญิงกุณดาไพหนูชั้นป ห้า เด็กหญิงสุปริยาวิสิทธิ์ชั้นป ห้า เด็กหญิงพาขวัญขยันการนาวีชั้นป ห้า เด็กหญิงสายฝนคุณสมบัติชั้นป หก เด็กหญิงประภาวรินทร์หอมชาลีชั้นป หก เด็กหญิงฉันชนกสุรพีชั้นป หก เด็กชายวันชนะท่าสุขชั้นป สาม เด็กหญิงวัสมนทองศรีชั้นป สอง เด็กหญิงอัชราวันเห่าชั้นป หก เด็กชายอนาวินสิทธิการนาชั้นป หก เด็กชายพงศกรนิคมรัตน์ชั้นป หก เด็กชายมีเดชวุฒิกรชั้นป หก